วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับค่ำคืนนี้ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันเจ็ดคู่นะครับน่าสนใจกันทั้งนั้นเลยรวมถึงทางด้านของการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยของเราด้วยครับเตะกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามนะครับสองทุ่มตรงนะครับเชียร์ไทยไปกับเหลาครับวันนี้นะครับคู่แรกนะครับคู่สองยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับอังกฤษเจอกับทางด้านของฟินแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์วันนี้เจองานนะครับพบกับทางด้านของเยอรมนีนะครับคู่ใหญ่เลยนะครับทางด้านของสาธารณรัฐเช็กครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของยูเครนนะครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ฮังการีครับเจอกับบอสเนียนะครับใส่เต็มข้อเล่าเต็มแข้งได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับโคลัมเบียครับ เปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เจนตินานะครับตีสามครึ่งแล้วก็เช้าเลยนะครับก็เป็นทางด้านของปารากวัยครับเปิดบ้านรับการเยือนของบราซิลนะครับทั้งหมดเจ็ดคู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ เวียดนามเจอกับทางด้านของทีมชาติไทยนะครับคู่นี้คู่รักคู่แค้นเลยครับมันแน่นอนนะครับคู่นี้ครับสถิติที่พบกันมานะครับทั้งหมดสิบนัดหลังเนี่ยเวียดนามชนะไทยได้หนึ่งนัดเสมอสี่ไทยชนะได้ถึงห้านัดนะครับ นัดล่าสุดในทางด้านของ เอ เอฟ เอฟ Super Cup เนี่ยก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยนะครับชนะไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านเวียดนามเนี่ย สองสอง นะครับเล่นในบ้านเวียดนามสามนัดเนี่ยไทยชนะหนึ่งนะครับเสมอไปสองนัดนะครับไทยยังไม่แพ้เวียดนามในบ้านของเวียดนามเลยนะครับในสามนัดหลังที่เล่นในบ้านเวียดนามนะครับ ผลงานของเวียดนามนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเตะกับรัสเซียไปนะครับ เวียดนามแพ้ไป สามศูนย์ แล้วก็น่าเสียดายนะครับไทยไม่ได้ลงเตะกับรัสเซียนะครับ อดเพิ่มพูนประสบการณ์ไปนะครับในคัดเลือกบอลโลกของเวียดนามเนี่ยก็ในบ้านชนะฟิลิปปินส์ไป สามสอง นะครับที่เหลือเนี่ยแพ้อินโดนีเซียนะครับ นัดที่ไปเยือนอิรักเนี่ยก็แพ้นะครับสามประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของทีมชาติไทยบ้างครับหลังจากที่ได้เล่นกับรัสเซียนี่ก็โอ้ว่างเว้นมานะครับซุ่มซ้อมอยู่ นมนานนะครับผลงานเนี่ยย้อนไปเล่นบอลโลกครับชนะสิงคโปร์ในบ้านนะครับสามประตูต่อหนึ่งเสมอจีนหนึ่งประตูต่อหนึ่งในการไปเยือนนะครับแพ้เกาหลีใต้สามประตูต่อศูนย์ในสามนัดหลัง ก็ยิงได้ตลอดนะครับสำหรับทางด้านของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของอิชิอินะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของเวียดนามครับในฐานะเจ้าบ้านนะครับเปิดต่อมาที่ราคาปปเลยนะครับสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง น้ำขาวนะครับคู่นี้มองไม่ยากครับสำหรับทางด้านของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของอิชิอินี่เหนียวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ อาจจะจืดชืดหน่อยนะครับให้รองที่ทีมชาติไทยครับราคาปปครับกินหูหนึ่งข้างก็ยังดีครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเนชั่นลีกนะครับของฝั่งยุโรป อังกฤษครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฟินแลนด์นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับจับวนมาเจอกันในเนชั่นลีกนะครับรายการเมเจอร์หลักๆเนี่ยยังไม่เคยเจอกันนะครับคัดเลือกบอลโลกคัดเลือกยูโรนะครับก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับผลงานของอังกฤษนะครับนัดล่าสุด เตะยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเตะบอลยูโรครับแพ้สเปนในนัดชิงครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ชนะเนเธอร์แลนด์ สองหนึ่ง เสมอสวิตเซอร์แลนด์นะครับเสมอสโลวาเกียครับผ่านเข้ารอบไปได้นะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเสมอสโลวีเนียนะครับเสมอเดนมาร์กแล้วก็ชนะทางด้านของเซอร์เบียสำหรับอังกฤษนะครับ มาแพ้ในนัดชิงเท่านั้นเองนะครับ แพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยเสียแชมป์ทีเดียวนะครับโอ้พลาดนัดชิงนัดไหนไม่พลาดมาพลาดนัดชิงนะครับทางด้านของฟินแลนด์บ้างนะครับเล่นเกมเยือนมาสามนัดติดแล้วนะครับวันนี้เล่นในเกมฐานะเจ้าบ้านนัดแรก ในช่วงหลายเกมที่ผ่านมานะครับ นัดล่าสุดครับบุกไปเยือนกรีซในเนชั่นลีกนะครับแพ้ไปสามประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องนะครับเสมอสกอตแลนด์แพ้โปรตุเกส สี่สอง นะครับยิงโปรตุเกสได้ด้วยนะครับ แล้วก็ชนะเอสโตเนียไปสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับก็ถือว่าฟอร์ม ค่อนข้างดีนะครับเจอทีมใหญ่ก็ยิงได้ด้วยนะครับวันนี้อังกฤษเนี่ยขนผู้เล่นทัพใหญ่ลงสนามอยู่แล้วนะครับนี่ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของอังกฤษนะครับเปิดต่อมา แพงทีเดียวนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งไหลมาจากสองลูกนะครับแล้วก็ขยับขึ้นสองลูกครึ่งก็มีนะครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งให้น้ำลบสิบแบบท่วนๆเลยนะครับยังมองว่าอังกฤษอาจจะยิงฟินแลนด์ได้แค่สกอร์ห่างสองเม็ดนะครับสำหรับมุมมองของโต๊ะสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งอ่าสามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะครับน้ำให้ลบสิบเท่านั้นเองไม่ถึงน้ำเต็มนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่ารถแห่รถพระป่าครับจองกระถินอังกฤษแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ตามราคากันไปครับ ลุ้นยิงดีกว่าครับให้ต่อที่อังกฤษนะครับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับจังหนับจัดไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของ เนเธอร์แลนด์ครับหรือฮอลแลนด์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเยอรมนีครับสนุกนะครับสำหรับคู่นี้คู่ใหญ่เลยนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับบ้านเยอรมนีเยอรมนีชนะไปสองประตูต่อหนึ่งบ้านฮอลแลนด์เนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเจอกันในยูโรปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับชนะได้ สี่สอง เยอรมันบุกมาเยือนเนเธอร์แลนด์ชนะได้สองประตูต่อสามนะครับในเนชั่นลีกก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปสามประตูต่อศูนย์คู่นี้มองสกอร์สูงน่าสนุกนะครับยิงกันเกือบทุกนัดไม่ต่ำกว่าสองลูกครึ่งนะครับ ค่าเฉลี่ยในสกอร์สูงนะครับ ผลงานของเนเธอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดเอาชนะบอสเนียไปได้ถึงห้าประตูต่อสองครับโอ้โหรวมทีเดียวนะครับเกมรุก ดุดันเหลือเกินครับก่อนหน้านั้นเนี่ยในบอลยูโรแพ้ให้กับอังกฤษครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับในรอบก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะตุรกี สองหนึ่ง ครับชนะโรมาเนีย สามศูนย์ รอบแบ่งกลุ่มแพ้ออสเตรียนะครับเสมอฝรั่งเศสชนะโปแลนด์ก็ถือว่าตามมาตรฐานของเนเธอร์แลนด์แหละครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับว่าได้เปรียบกว่านะครับไปดูผลงานของ เยอรมนีกันก่อนนะครับเยอรมันครับผลงานนัดล่าสุดเอาชนะฮังการีได้ถึง ห้าศูนย์ นะครับในบอลยูโรเนี่ยแพ้สเปนไปนะครับก็ยังกังขากันอยู่นะครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีแล้วก็สเปนเฉือนชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ก่อนหน้านั้นทำผลงานได้ดีครับในฐานะเจ้าภาพนะครับบอลยูโรเยอรมนีชนะเดนมาร์ก สองศูนย์ นะครับ เสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ชนะฮังการี สองศูนย์ ชนะสกอตแลนด์ถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับเปิดมาราคาเสมอเลยนะครับน้ำลบสิบ ออกได้สามหน้าเลยครับสำหรับคู่นี้ ทางด้านของฝั่งโต๊ะเนี่ยกะวัดใจเลยนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามน้ำขาวคู่นี้หน้าวัดสกอร์สูงด้วยนะครับสองลูกครึ่งควบสามลุ้นกันที่เม็ดที่สี่นะครับ บุกใส่กันมันแน่นอนครับบอลเนชั่นลีกแบบนี้นะครับทดลองเกมรุกเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเนเธอร์แลนด์เปิดมาราคาเสมอนะครับแต่เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าเยอรมนีครับช่วงหลังเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับแข็งแกร่งแล้วก็เล่นบอลกันค่อนข้างที่จะเข้าขานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ลุ้นน้ำรองดีกว่านะครับให้รองที่เยอรมนีครับราคาเสมอหรือราคาปปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับยังอยู่ในเนชั่นลีกนะครับสาธารณรัฐเช็กวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของยูเครนนะครับ คู่นี้เจอกันมาห้านัดหลังนะครับก็เป็นทางด้านของเช็กชนะได้หนึ่งนัดเสมอสองนัดยูเครนชนะไปสองนัดนะครับถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับ สำหรับผลงานนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันในบ้านของเช็กนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเนชั่นลีกปี สองพันสิบแปด ครับยูเครนชนะได้ไปกลับเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ผลงานของสหรัฐเช็กนะครับในฟุตบอลยูโร ตกรอบแรกนะครับตกรอบคัดเลือกไปแล้วก็นัดล่าสุดในเนชั่นลีกครับบุกไปเยือนจอร์เจียแพ้ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเจาะซ้ายเจาะขวาเข้าหมดแหละครับสำหรับทางด้านของเช็คนะครับแต่ก็ยังยิงได้มาหนึ่งเม็ดมาดูผลงานของยูเครนกันบ้างครับนัดล่าสุดเตะเนชั่นลีกนะครับแพ้แอลเบเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นบอลยูโรสามนัดก็ตกรอบแรกเหมือนกันนะครับเสมอเบลเยียมชนะสโลวาเกียแพ้โรมาเนีย สามศูนย์ เลยนะครับ ผลงานก็ถือว่า วูบวาบครับแต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเช็คนะครับเปิดต่อมาราคาเสมอหลังจากที่ยูเครนเปิดราคาต่อมาก่อนที่ราคา เสมอถึงราคาปปนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเช็คครับกลับ ไปต่อที่ราคาปปน้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ด้วย สกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มคู่นี้ก็ยังมองว่ามุมเสมอมีเยอะนะครับ สำหรับทางด้านของราคาเนี่ยก็เป็นเช็คครับเปิดต่อมาอยากให้รองยูเครนเหมือนกันนะครับเชียร์มูริชอยู่แต่ก็ยังเชื่อว่าคู่นี้อาจจะมีเฉือนนะครับราคามันพลิกกลับมาฝั่งเจ้าบ้านอย่างเช็คเนี่ยชัดเจนนะครับให้ต่อที่เช็คครับราคาปอปอครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้ครับมีเน้นเน้นได้นะครับ สำหรับทางด้านของฮังการีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอสเนียนะครับ คู่นี้เจอกันมาในยูโรปี สองพันหก กับ สองพันเจ็ด นะครับเป็นทางด้านของฮังการีครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง คัดเลือกบอลยูโรก็ฮังการีทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับผลงานของฮังการีครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนเยอรมนีนะครับแพ้ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์กินไข่ต้มมาด้วยนะครับในบอลยูโรตกรอบแรกนะครับ ชนะสกอตแลนด์ในนัดสุดท้ายครับแพ้เยอรมนีแพ้สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ถือว่าเจอทีมแข็งทีมใหญ่ก็ไปเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของฮังการี มาดูทางด้านของบอสเนียกันบ้างครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเนเธอร์แลนด์นะครับแพ้ไปถึง ห้าสอง ครับ เจอทีมใหญ่ทั้งนั้นครับอุ่นเครื่องแพ้อิตาลี หนึ่งศูนย์ แพ้อังกฤษ สามศูนย์ นะครับ ในบอลยูโรเนี่ยแพ้ยูเครนนะครับสองประตูต่อหนึ่งผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ หกเจ็ด นัดหลังแพ้รวดสำหรับทางด้านของ บอสเนียนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮังการีนะครับผู้เล่นดูดีกว่านะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำลบสิบนะครับสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งแฮนดิแคปก็ยังมองว่าฮังการีอาจจะได้สามแต้มนะครับแต่อาจจะได้แค่เฉือนนะครับไม่ถึงสกอร์สูงด้วยก็ยังมองว่าฮังการีครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแถมเล่นในบ้านอีกต่างหากนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เจอกับทีมใหญ่ๆฮังการีก็แพ้มาแต่ทางด้านของบอสเนียครับฟอร์มหลุดจริงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับเน้นด้วยนะครับไปที่ฮังการีครับราคาครึ่งควบลูกครับไปต่อกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับคู่แรกครับโคลัมเบียครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เจนตินานะครับ มันแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครนะครับผลงานเจอกันมาสิบนัดหลังครับโคลัมเบียชนะอาร์เจนได้หนึ่งนัดครับเสมอกันไปถึงหกนัดนะครับแล้วก็อาร์เจนตินาชนะได้สามนัด นัดล่าสุดเล่นกันในโคปาอเมริกานะครับอาร์เจนตินาเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีกับโคลัมเบียนะครับสุดท้ายก็เป็นอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ไปได้นะครับในคัดเลือกบอลโลกครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับอาร์เจนชนะได้ในบ้านใน หนึ่งศูนย์ บ้านโคลัมเบียเสมอไปสองประตูต่อสองครับไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ ผลงานของโคลัมเบียกันก่อนนะครับนัดล่าสุดทำแต้มหลุดมือนะครับบุกไปเยือนเนี่ยอาจจะชนะเปรูได้นะครับสุดท้ายจบเสมอนะครับสำหรับทางด้านของโคลัมเบียก่อนหน้านั้นก็เสมออาร์เจนตินานะครับในเก้าสิบนาทีในโคปาอเมริกาแล้วก็พลาดท่าแพ้ใน ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับอาร์เจนตินาก็คว้าแชมป์ไปนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับในโคปาอเมริกาเนี่ยฟอร์มโดดเด่นมากนะครับโคลัมเบียนะครับชนะรวดมาเลยนะครับ มาเสมอกับอาร์เจนแล้วก็แพ้ช่วงต่อเวลาพิเศษเท่านั้นเองนะครับชนะอุรุกวัย หนึ่งศูนย์ นะครับรอบก่อนหน้านั้นชนะปานามาครับ ห้าศูนย์ เลย เสมอบราซิลนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนะครับชนะคอสตาริกาชนะปารากวัยนะครับทางด้านของอาร์เจนตินากันบ้างนะครับ ผลงานนัดล่าสุดนะครับคัดเลือกบอลโลกเนี่ยเอาชนะชิลีไปสามประตูต่อศูนย์นะครับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบครับเล่นกันดีเหลือเกินนะครับเข้าเข้าใจเข้าขากันดีนะครับแล้วก็เพิ่งจะคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาด้วยนะครับทั้งแชมป์โลกแชมป์โคปาอเมริกาล่าสุดนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่ารางวัลท่วมท้นนะครับสำหรับอาร์เจนตินาไม่ต้องมีข้อกังขาอะไรนะครับในตารางคะแนนเนี่ยอาร์เจนตินากลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงนะครับโคลัมเบียอยู่อันดับสามครับสิบสามคะแนนเท่านั้นนะครับก็ยังมีลุ้นครับที่จะไปบอลโลกอยู่นะครับอันดับ หนึ่งถึงห้า คู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของโคลัมเบียนะครับเปิดต่อมา ที่ราคาเสมอนะครับก่อนที่จะพลิกมาเป็นอาร์เจนตินานะครับกลับมาต่อแทนนะครับที่ราคาเสมอน้ำขาวโคลัมเบียน้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็อาร์เจนตินาเปิดต่อปปก่อนที่ราคาน้ำล้นๆครับโคลัมเบียน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง สกอร์สูงอยู่ที่สองเมตรเต็มครับคู่นี้ แฮนดี้แคปสูงเนี่ยกะให้อยู่ที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ เลยนะครับแฮนดี้แคปนี้นะครับหรือไม่งั้นอาจจะแค่หนึ่งประตูเท่านั้น สกอร์สูงน่าสนครับลูกครึ่งควบสองแค่สองเม็ดเท่านั้นคู่นี้น่าจะทำได้นะครับแฮนดี้แคปเปิดมาแบบนี้นะครับเจ้าบ้านโคลัมเบียมีดีแน่นอนนะครับ อาร์เจนตินาต่อไม่ขาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขอรองที่โคลัมเบียครับ หรือใครจะสวนที่อาร์เจนตินาก็ได้นะครับให้ไปกับทางด้านของโคลัมเบียครับราคาเสมอน้ำเต็มๆหรือ รองปปรอน้ำขึ้นหน่อยก็ได้นะครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของปารากวัยครับวันนี้เจองานหนักเลยนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของบราซิลนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดก็ในโคปาอเมริกาครับบราซิลถล่มไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นคัดเลือกบอลโลกปี สองพันยี่สิ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นบราซิลชนะไปกลับเลยนะครับ สี่ศูนย์ สองศูนย์ นะครับสิบนัดเจอกันนะครับช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของบราซิลชนะได้ห้านัดครับเสมอไปห้านัดนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านปารากวัยก่อนนะครับนัดล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มกับอุรุกวัยมาได้ครับเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในโคปาอเมริกาเนี่ยตกรอบแรกครับแพ้รวดทั้งสามนัดครับ แพ้คอสตาริกาแพ้บราซิลนะครับแล้วก็แพ้โคลัมเบียนะครับผลงานทางด้านของบราซิลกันบ้างครับเปลี่ยนถ่ายปลูกเลือดเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ถือว่าต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนแต่นัดล่าสุดครับชนะเอกวาดอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นในโคปาอเมริกาเนี่ย เสมอกับอุรุกวัยครับเก้าสิบนาทีแล้วก็แพ้จุดโทษไป สี่สอง นะครับ เสมอกับทางด้านของโคลัมเบียในรอบแบ่งกลุ่มนะครับชนะปารากวัยนี่แหละครับสี่ประตูต่อหนึ่งเสมอคอสตาริกานะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นบราซิลเปิดมาเม็ดเต็มครับน้ำเต็มครึ่งควบลูกให้น้ำบวกสิบเท่านั้นสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ คู่นี้แฮนดิแคปยังมองว่าบราซิลไม่ขาดนะครับแต่เหลาร้อยหลาครับเชื่อว่าวันนี้บราซิลกดดันแน่นอนถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนนะครับน่าจะท่วมได้ครับให้ต่อที่บราซิลครับราคาเม็ดเต็มน้ำเต็มๆครับคู่อื่นๆเนี่ยน่าสนใจก็มีอีกเยอะครับไม่ว่าจะเป็นอุรุกวัยนะครับชิลีเปิดบ้านรับโบลิเวียครับลงดอยมาวันนี้เจอกับชิลีเผ็ดแน่นอนนะครับเอกวาดอร์เปรูก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเอกวาดอร์ช่วงหลังฟอร์มดีนะครับ เนชั่นลีกก็มีอีกมากมายนะครับวันนี้เดี๋ยวเหลาร้อยหลาจัดให้นะครับ ไปสรุปกันอีกทีครับที่ให้กันไว้เจ็ดคู่นะครับเวียดนามทีมชาติไทยนะครับพี่ๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังเชียร์ไทยอยู่แล้วนะครับเจอเวียดนามบ้านใกล้เรือนเคียงแบบนี้นะครับหลังจากที่มีประเด็นเรื่องสนามซ้อมกันมานึกว่าสนามอบตเลยครับเวียดนามที่จัดให้ทีมชาติไทยนะครับเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกันเพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปกับทางด้านของทีมชาติไทยครับราคาปปหรือราคาเสมอครับ อังกฤษฟินแลนด์นะครับถึงแม้ว่าจะต่อแพงแต่ก็อังกฤษไว้ก่อนละกันนะครับสองลูกถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับต่อที่อังกฤษนะครับ เนเธอร์แลนด์เยอรมนีคู่นี้ออกได้สามหน้านะครับแต่อยากเชียร์ที่เยอรมนีมากกว่านะครับเนเธอร์แลนด์เปิดต่อมาปปกับราคาเสมอครับขอรองละกันน่าจะจบเสมอครับ สาธารณรัฐเช็กกับยูเครนนะครับก็ ราคาเนี่ยทีแรกเป็นยูเครนนะครับเปิดต่อมาราคาเสมอถึงปปแต่พลิกกลับมาอยู่ที่เช็คเฉยเลยนะครับราคาเสมอปปแทนไปกับเจ้าบ้านอย่างเช็คครับวันนี้นะครับฮังการีบอสเนียคู่นี้คิดไม่ยากครับฮังการีโดดเด่นกว่าอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะจบคมหรือไม่นะครับช่วงหลังฟอร์มหลุดก็จริงครับนัดนี้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ครับครึ่งควบลูกสำหรับฮังการีก็จัดไปนะครับ โคลัมเบียอาร์เจนตินานะครับแฮนดิแคปบังคับเสมอเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังมองว่า อิงเจ้าบ้านดีกว่านะครับโคลัมเบียในบ้านเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ อาร์เจนวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่แพ้เนี่ยก็เต็มที่เสมอครับแต่อาจจะชนะยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โคลัมเบียราคาเสมอนะครับหรือรองที่ราคาปปนะครับ ปารากวัยบราซิลนะครับบราซิลช่วงหลังก็ยังพอกลับมาได้บ้างครับแต่ก็ไม่ค่อยจะข้ามผ่านแฮนดิแคปสักเท่าไหร่แต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ครับบราซิล มีลุ้นมากกว่านะครับเม็ดเต็มน่าลงทุนครับสำหรับบราซิลให้ต่อที่บราซิลครับราคาหนึ่งเม็ดเต็มครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเหลาร้อยหลาโดยดีตลอดมานะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนครับไม่มีเวลาดูคลิปหรือไม่มีเวลาวิเคราะห์นะครับมารับแบบสำเร็จรูปกับเหลาร้อยหลาได้ครับที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ